คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับ วันนี้ครับผมพาพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ มาเปิด คลิปแรกนะครับของปีนะครับ กันที่ บึงลาดโพธิ์นะครับ ผมอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ใครจะมาก็จับ GPS ได้เลยนะครับ ว่าบึงลาดโพธิ์นะครับ ผมที่นี่ก็ ค่าบริการนะครับ อยู่ที่3คันนะครับ3คัน100บาทนะครับ คิดเฉพาะคนตกนะครับ คนที่ไม่ได้ตกเนี่ย ก็ไม่ได้คิดตังค์นะครับ แต่ถ้าใครที่ตกปลาก็จะคิดเป็นรายหัวเลยนะครับ คนละ100บาท1คนเนี่ยเอาเบ็ดมาได้3คันนะครับผมแต่ถ้า1คนจะเพิ่มคันเบ็ด ไปเป็น5คัน6คันก็เพิ่มอีก100บาทนะครับผมเข้าใจตรงกันนะครับ ก็สภาพหมายเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ สภาพหมายก็จะ เป็นบึงกว้างๆอยู่เส้นทางนู้นนะครับ แต่จุดที่เราเลือกมาลงเนี่ย ก็จะ สภาพก็จะคล้ายๆคลองนะครับเช้าๆปลาขึ้นดีมากนะฮะ เช้าๆปลาขึ้นดีมากดูดิ เช้าๆปลาขึ้นดีมากๆเลยนะครับ ดูครับปลาขึ้นดีมากนะ โอเคครับผมเพิ่งมาถึงครับเดี๋ยวเรารีบลงเบ็ดกันก่อนดีกว่าตอนนี้ก็จะ8 โมงเช้าแล้วนะ ไป เหยื่อที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อตกปลา4x100สูตร2นะครับนี่ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ นอกจากหน้าดินแล้วนะตกปลาหน้าดินแล้ว เกมกีฬาที่ฮิตฮอตที่สุดนะที่บึงลาดโพที่นี่นะครับ ก็คือนี่เลย ทุ่นลอย นะครับผมที่นี่คนตกทุ่นลอยกัน เขาเรียกว่าไงพอๆกับการตกหน้าดินเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยมีปลาจีนนะครับตั้งแต่ไซส์1ขีด 1ขีดจนถึง10กิโลก็มีนะครับที่นี่นะ ก็แล้วแต่ว่ามันจังหวะเราจะโดนไซส์ไหนแค่นั้นเองนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่เนี่ย3นิ้วนะไปจนถึง 3-4 โลเนี่ยก็จะได้กันบ่อยๆนะครับนี่ครับทุ่นลอยเราก็จะลงทุ่นลอย1คันนะครับ แล้วก็จะเป็น หน้าดิน2คันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะว่าจะเป็นยังไงไปลุย โอ้เลขสวยด้วย <laughs> เลขสวยเลขสวยขอบคุณครับ นี่นะครับได้มาแล้วนะเบอร์9ด้วยนะวันนี้ นี่ครับจ่ายเงิน100 บาทนะ3 คัน นี้เราต้องเก็บเอาไว้นะครับเผื่อ นะเพราะว่าคนมันเข้า ออกกันไม่เป็นเวลานะเผื่อแบบเขาจำไม่ได้มาตรวจนะเราก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับผม นี่ครับ มาและ ปลาจีน นี่ครับตัวแรกนี่ครับ ไซส์ <laughs> ฝ่ามือครับกินทุ่นลอยนะครับนี่ สุดยอดจัดไป1แต้ม มาอีกหนึ่งตัว ไซส์พอกัน นะ ไซส์พอกันน่าจะฝูงเดียวกันนะครับ ปลาจีนทุ่นลอยอีกแล้วหน้าดินยังเงียบอยู่นะหน้าดิน ทุ่นลอยครับสุดยอด ทุ่นลอยไปอีกแล้วครับ นี่มาอีกแล้วโอ้โหไซส์กำลังวาวุ่นเลยนะ <laughs> นะได้มันได้สนุกนะครับ ยอดเหยื่อตกปลา4x100นะครับฝากไปด้วย
ตอนเยอะไม่เห็นนะดิ
ไม่เห็นเลย กล้องตัดไปเมื่อกี้ อ่ะเมื่อกี้กล้องมันตัดไป นะครับตอนเยอะไม่เห็นเลย นะครับมาเห็นตอนเราได้ตัวแล้ว เมื่อกี้เปิดกล้องแล้วมันตัดไปนะครับ โอ้โหนี่ ตัวนี้ก็ประมาณ 4-5 โลได้นะครับใหญ่เลย ปลาจีนนะครับ ยอดเลยครับ เสียดายนะเมื่อกี้เปิดกล้องแล้วแต่ว่ากล้องมันเด้งออกโอ้โห โอเค ครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนเป็นทุ่นลอย2คันเลยนะเพราะว่า หน้าดินเงียบมากนะครับหน้าดินไม่แตะเลยนะมีแต่พวก ปลาหางแดงตัวเล็กๆนะครับมากินนะครับ ตอนนี้เราก็เลย เปลี่ยนจากหน้าดินนะเป็นทุ่น2คันนะครับแล้วก็ตีหน้าดินทิ้งไว้คันหนึ่ง นะครับผมก็ลองแบบนี้แล้วกันครับดูจากทรงแล้วทุ่นลอยน่าจะ กินดีกว่า นะครับก็ไปติดตามลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะ ก็ได้ ไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ ไซส์เล็กมา3ตัว นะครับผมไปลุ้นกันช่วงบ่ายนะครับว่า มีแต้มมีตัวเพิ่มกันไหมนะครับผมไป
สายด้วยนะ
ยี่สก ตัวนิดนึง นี่ครับ ยี่สกตัวน้อยมาขโมยเหยื่อ นี่เดี๋ยวเราปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ช้ำ ไปแล้วครับทุ่น นี่ ตัวสวยๆครับตัวนี้ ไซโลไซโลสวยๆ โอเคสุดยอดครับ อยู่ตกปลา4x100ฝากไว้ด้วยครับ ทุ่นลอยที่นี่ แจ่ม ตอนนี้เราโดน ฝูงลูกปลายี่สกนะ ก่อกวนเยอะมากนะ กินเบ็ดมา 5-6 ตัวแล้ว นะแล้วไซส์ไม่ใหญ่ด้วยไซส์แบบว่า แบบไซส์ที่ ผมโยนปล่อยไปอ่ะโอ้โห ตอนนี้ปลาจีนหายนะครับ ปลาจีนหาย ฝูงปลายี่สกตัวเล็กๆนะมากวนเหยื่อมากตอนนี้ จะหนีมันยังไงดี แสบสุดๆครับไซส์นี้ เนี่ยครับดูดิ ไซส์แบบเนี้ย แบบที่บอกไปอะ เยอะมากนะปล่อยเลยนะครับไม่เอาไว้ โอ้โห มาแล้วครับหน้าดินโอ้โห ขนาดปลาหน้าดินก็ยังเป็นปลาจีนเลยนี่ดู ดิ นี่ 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 โอเค นะไซส์ประมาณไซส์โลนะครับผม งามๆยอด ปลาหน้าดินครับ ปลานวลจันทร์หน้าดินมากินเอาช่วงเย็นๆดูดิ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับเย็นเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ยอด โอเคนะครับวันนี้ผลงาน ทุ่นลอยนะครับแล้วก็หน้าดินนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผลงานของทุ่นลอยมากกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทฟี่เลย นะ นี่ดูขนาด รองเท้าเบอร์ 45 นะครับผมแล้วก็ไซส์ย่อมๆนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานของเหยื่อตกปลา 4x100 ไปด้วยนะครับ ถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ